ตราชูคู่ชาวบ้าน โดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ร่วมกับคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้พบกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านอีกเช่นเคยค่ะ รายการนี้จัดทำโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตามปกติแล้วนะคะ เราจะมาพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ สิ้นเดือน เวลา 11:10 น.ถึง 11:35 น.ค่ะ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยดิฉันนาขวัญสายแก้วดี รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และก็ถือโอกาสแนะนำตัวในฐานะผู้จัดรายการหน้าใหม่กับคุณผู้ฟังเลยนะคะ หากมีอะไรผิดพลาดประการใด ขออภัยคุณผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ได้มีการยกเลิกให้พืชกระท่อมเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ฉบับที่ 8 พ.ศ. 2564 และประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2564 ค่ะ ทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถครอบครอง บริโภค และใช้ประโยชน์จากพืชกระท่อมได้ แต่ก็ต้องอยู่ภายในกรอบของกฎหมายด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งก่อนที่เราจะไปที่ประเด็นของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ เรามาทำความรู้จักกับพืชกระท่อมกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ฟัง พืชกระท่อมนะคะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ปานกลาง มีแก่นเป็นไม้เนื้อแข็ง สูง 10-15 เมตรค่ะ มีชนิดก้านใบแดงและใบเขียว ดอกกลมโตขนาดเท่าผลพุทรา ใบเป็นใบเดี่ยวสีเขียวนะคะ ส่วนดอกเนี่ยจะมีสีขาวอมเหลืองออกเป็นช่อตุ้มกลมขนาดประมาณ 3-5 เซนติเมตรค่ะ พบมากในป่าธรรมชาติบริเวณภาคใต้ ซึ่งสารเสพติดที่พบในใบกระท่อมนะคะก็คือไมทราไจนีน เป็นสารจำพวกอัลคาลอยด์ออกฤทธิ์กดประสาทส่วนกลางเช่นเดียวกับยาบ้าเลยล่ะค่ะคุณผู้ฟัง วิธีเสพนะคะก็คือเคี้ยวใบสดหรือบดใบแห้งให้เป็นผงละลายน้ำดื่มค่ะ บางรายนะคะเขาจะเติมเกลือด้วยเล็กน้อยเพื่อป้องกันท้องผูกค่ะ ส่วนมากจะเคี้ยวเพียง 2-3 ใบ แล้วก็ดื่มน้ำอุ่นหรือกาแฟร้อนตาม ใช้วันละ 3-10 ครั้งต่อวัน ตามอาการเหนื่อยได้เลยค่ะ เมื่อใช้ไประยะหนึ่งปริมาณการใช้ก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะประมาณวันละ 21-30 ใบเลยล่ะค่ะคุณผู้ฟัง และที่ผู้คนนำมาเสพกันก็เพราะว่าหลังเคี้ยวใบกระท่อมไปประมาณ 5-10 นาทีจะทำให้มีอาการเป็นสุขกระปี้กระเป๋าไม่รู้สึกหิวหรือไม่อยากอาหารเลยเกิดความรู้สึกเมื่อยล้าขณะทำงานทำให้สามารถทำงานได้นานแล้วก็ทนแดดมากขึ้นด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะผลข้างเคียงจากการเสพพืชกระท่อมก็มีอยู่มากเลยล่ะค่ะคุณผู้ฟังได้แก่อาการปากแห้งปัสสาวะบ่อยเบื่ออาหารท้องผูกหรือว่าอุจจาระแข็งเป็นก้อนเล็กๆมีอาการนอนไม่หลับได้ค่ะ ถ้าเสพใบกระท่อมในปริมาณมากๆนะคะจะทำให้เกิดอาการมึนงงและคลื่นไส้อาเจียนได้หรือที่เขาเรียกกันว่าเมากระท่อมนั่นเองค่ะ แต่ในบางรายนะคะเสพเพียง3ใบก็ทำให้เมาได้เหมือนกันค่ะ ในรายที่เสพใบกระท่อมมากๆนะคะหรือว่าเป็นระยะเวลานานมักจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเม็ดสีขึ้นที่บริเวณผิวหนังได้ค่ะทำให้ผู้ที่รับประทานมีผิวคล้ำแล้วก็เข้มมากขึ้นค่ะ อาจเกิดการอุดตันในลำไส้เนื่องจากร่างกายเนี่ยไม่สามารถย่อยก้านและก็ใบของกระท่อมได้ค่ะ บางรายนะคะจะมีการโรคจิตหวาดระแวงเห็นภาพหลอนคิดว่าคนจะมาทำร้ายแล้วก็อาจจะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ หากมีการหยุดเสพนะคะก็จะเกิดอาการไม่มีแรงทำงานไม่ได้ปวดกล้ามเนื้อปวดตัวนอนไม่หลับ มีอาการหงุดหงิดหวาดระแวงซึมเศร้าอ่อนเพลียท้องเสีย น้ำมูกไหลน้ำตาไหลเหงื่อออกมาก บางคนจะมีอาการร้อนวูบวาบมีไข้แขนขากระตุกมีอาการชักแล้วก็อาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวร่มด้วยนะคะคุณผู้ฟัง สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับพืชกระท่อมที่ดิฉันนำมาเสนอนี้นะคะได้มาจากเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากองควบคุมวัตถุยาเสพติดค่ะ เอาละค่ะทีนี้คุณผู้ฟังคงอยากทราบถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพืชกระท่อมกันแล้วสินะคะถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้พืชกระท่อมไม่จัดอยู่ในยาเสพติดประเภท 5 แล้วก็ตามก็ยังมีกฎหมายวางกรอบในเรื่องนี้ไว้ค่ะได้แก่พระราชบัญญัติพืชกระท่อมพ.ศ. 2565 ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2565 นะคะ โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาเริ่มกันที่ความหมายของคำต่างๆที่ให้ไว้ในกฎหมายฉบับนี้กันนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งมีบัญญัติไว้ในมาตรา 4 ดังนี้ค่ะ พืชกระท่อมหมายความว่าพืชซึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าไมทราไจนาสปีชิโอซาคอร์ดฮาวิลค่ะ ใบกระท่อมหมายความว่าใบของพืชกระท่อม และให้หมายความรวมถึงน้ำต้มใบของพืชกระท่อมและสารสกัดที่ได้จากใบของพืชกระท่อมด้วยนะคะคุณผู้ฟัง นำเข้าหมายความว่านำหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักรค่ะ ส่งออกหมายความว่านำหรือส่งออกนอกราชอาณาจักรค่ะ ขายหมายความรวมถึงจำหน่ายจ่ายแจกแลกเปลี่ยนหรือมาให้ซึ่งคุณผู้ฟังจะสังเกตเห็นได้นะคะว่ามีความหมายกว้างเลยนะคะรวมไปถึงการแจกฟรีด้วยค่ะ บริโภคหมายความว่ากินเคี้ยวดื่มอมหรือนำเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าด้วยวิธีใดๆหรือในรูปลักษณะใดๆค่ะ โฆษณาหมายความรวมถึงกระทำการไม่ว่าโดยวิธีใดๆให้ประชาชนเห็นได้ยินหรือทราบข้อความเพื่อประโยชน์ในทางการค้าค่ะ การสื่อสารการตลาดหมายความว่าการกระทำในรูปแบบต่างๆโดยการโฆษณาการประชาสัมพันธ์การสร้างข่าว การเผยแพร่ข่าวสารการส่งเสริมการขายการแสดงณจุดขาย การตลาดแบบตรง การขายหรือส่งเสริมการขายโดยใช้บุคคลเป็นการเฉพาะ และการตลาดในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขายสินค้าหรือบริการหรือสร้างภาพลักษณ์ค่ะ สำหรับกรณีแรกนะคะจะพูดถึงการนำเข้าหรือส่งออกใบกระท่อมนะคะซึ่งก็ต้องได้รับใบอนุญาตจากผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการอนุญาตค่ะก็คือเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือผู้ซึ่งเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมอบหมายค่ะ หากฝ่าฝืนนะคะก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ แต่การขออนุญาตนี้จะไม่ใช้บังคับแก่การนำใบกระท่อมติดตัวเข้ามาในหรือออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อใช้บริโภคเป็นการส่วนตัวบำบัดหรือบรรเทาอาการเจ็บป่วยของผู้ซึ่งเดินทางระหว่างประเทศในปริมาณที่จำเป็นสำหรับการบริโภคตามที่กำหนดในกฎกระทรวงค่ะ สำหรับใบอนุญาตในการนำเข้าหรือส่งออกใบกระท่อมจะมีอายุ 5 ปีนับแต่วันที่ออกใบอนุญาตค่ะคุณผู้ฟังและเมื่อครบกำหนดนะคะจะสามารถต่อใบอนุญาตก็ทำได้ค่ะโดยให้ยื่นคำขอต่อผู้อนุญาตก่อนวันที่ใบอนุญาตสิ้นอายุค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจต่อมานะคะก็คือกรณีขาย ซึ่งก็จะมีข้อห้ามขายใบกระท่อมหรืออาหารที่มีใบกระท่อมเป็นวัตถุดิบหรือส่วนประกอบให้แก่บุคคลดังต่อไปนี้ค่ะ 1. บุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า 18 ปี 2. สตรีมีครรภ์ 3. สตรีให้นมบุตร 4. บุคคลอื่นใดที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันประกาศกำหนดค่ะ และกฎหมายนะคะยังกำหนดให้ผู้ขายมีหน้าที่ปิดประกาศหรือแจ้งณสถานที่ขายให้ทราบถึงข้อห้ามขายแก่บุคคลดังกล่าวข้างต้นด้วยนะคะซึ่งก็รวมถึงผู้ที่ทำการขายด้วยวิธีการหรือในลักษณะอื่นเช่นการขายทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องแจ้งชินด้วยนะคะคุณผู้ฟัง หากมีการขายใบกระท่อมให้แก่เด็กหรือเยาวชนที่มีอายุไม่เกิน 18 ปี คนท้องหรือคุณแม่ที่ให้นมบุตรเหล่านี้หรือผู้ขายไม่มีการแจ้งถึงข้อห้ามขายแก่บุคคลดังกล่าวก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 30,000 บาทค่ะ คุณผู้ฟังคะนอกจากข้อห้ามขายใบกระท่อมให้แก่บุคคลบางประเภทที่ดิฉันได้บอกไปแล้วนะคะพระราชบัญญัติพืชกระท่อมฉบับนี้ยังมีข้อจำกัดห้ามขายใบกระท่อมในสถานที่โดยวิธีการหรือในลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ได้ค่ะ 1. นะคะสถานศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ 2. หอพักตามกฎหมายว่าด้วยหอพัก 3. สวนสาธารณะสวนสัตว์และสวนสนุก 4. ขายโดยใช้เครื่องขาย 5. ขายในสถานที่โดยวิธีการหรือในลักษณะอื่นใดตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันประกาศกำหนดค่ะ หากฝ่าฝืนนะคะก็ถูกปรับไม่เกิน 50,000 บาทเลยล่ะค่ะ คุณผู้ฟังซึ่งสังเกตได้นะคะว่าจำนวนโทษปรับเนี่ยจะสูงกว่ากรณีแรกซึ่งเป็นข้อจำกัดห้ามขายใบกระท่อมแก่บุคคลบางประเภทนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะหากผู้ขายฝ่าฝืนทั้งสองกรณีเลยจะโดนโทษปรับเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าของอัตราโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทเลยล่ะค่ะคุณผู้ฟังยกตัวอย่างเช่นการขายใบกระท่อมในสวนสนุกให้แก่เด็กอายุไม่เกิน 18 ปีจะเห็นว่าเป็นการขายให้แก่บุคคลต้องห้ามและในสถานที่ต้องห้ามด้วยนะคะก็จะถูกปรับได้สูงสุด100,000 บาทเลยทีเดียวล่ะค่ะคุณผู้ฟัง ในช่วงต้นรายการนะคะดิฉันได้บอกถึงฤทธิ์หรือโทษของใบกระท่อมไว้แล้วนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังก็จะทราบว่าส่งผลเสียต่อร่างกายรวมไปถึงสภาพจิตใจด้วยนะคะดังนั้นถึงแม้ว่าจะปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดประเภท 5 แล้วก็ยังคงต้องออกกฎหมายมากำกับหรือติดกรอบเกี่ยวกับพืชกระท่อมไว้ด้วยนะคะ อย่างกรณีถัดมาจะเป็นในส่วนของการบริโภคค่ะ จากฤทธิ์ของใบกระท่อมจึงต้องห้ามไม่ให้นำมาบริโภคด้วยการนำมาปรุงหรือผสมกับยาเสพติดให้โทษหรือวัตถุออกฤทธิ์ยาหรือวัตถุอันตรายต่างๆตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนั้นๆนะคะเว้นแต่ว่าจะเป็นการบริโภคตามวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เพื่อรักษาโรค บำบัด หรือบรรเทาอาการเจ็บป่วยภายใต้การกำกับดูแลของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรม ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ หรือหมอพื้นบ้านตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพการแพทย์แผนไทยค่ะ 2. นะคะ เพื่อการศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัย ที่ดำเนินการโดยหน่วยงานของรัฐ ที่มีหน้าที่ศึกษาวิจัย หรือจัดการเรียนการสอนทางการแพทย์ เภสัชศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์ หรือมีหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ เภสัชกรรม หรือวิทยาศาสตร์ เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ หรือเภสัชกรรม สภากาชาดไทย หรือสถาบันอุดมศึกษา ตามกฎหมายว่าด้วยสถาบันอุดมศึกษาเอกชน ที่มีหน้าที่ศึกษาวิจัย และจัดการเรียนการสอนทางการแพทย์ หรือเภสัชศาสตร์ค่ะ ซึ่งต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการที่ดำเนินการเกี่ยวกับจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ของผู้ทำการศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัยนั้น หรือคณะกรรมการที่ดำเนินการเกี่ยวกับจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ ตามที่เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากำหนด ในกรณีที่เป็นการศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัย ที่ดำเนินการร่วมกันหลายองค์กร หรือหลายหน่วยงานค่ะ หากฝ่าฝืนข้อกำหนดในการบริโภคที่ไม่อยู่ในข้อยกเว้นดังกล่าวนี้นะคะ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ นอกจากข้อห้ามในเรื่องของการบริโภคแล้วนะคะ กฎหมายฉบับนี้ยังห้ามโฆษณา หรือทำการสื่อสารการตลาดใบกระท่อม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจูงใจสาธารณชนให้บริโภคใบกระท่อม ที่ปรุงหรือผสมกับยาเสพติดให้โทษ หรือวัตถุออกฤทธิ์ ยา หรือวัตถุอันตรายต่างๆด้วยค่ะคุณผู้ฟัง หากฝ่าฝืนนะคะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ จะเห็นว่าโทษค่อนข้างแรงทีเดียวเลยนะคะสำหรับการโฆษณาที่ผิดกฎหมายค่ะ รวมไปถึงห้ามผู้ใดจูงใจ ชักนำ ยุยงส่งเสริม ใช้อุบายหลอกลวง ขู่เข็น ใช้อำนาจครอบงำผิดครองธรรม หรือใช้วิธีขืนใจด้วยประการอื่นใด ให้ผู้อื่นบริโภคใบกระท่อม ที่ปรุงหรือผสมกับยาเสพติดให้โทษ หรือวัตถุออกฤทธิ์ ยา หรือวัตถุอันตรายต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ และหากเป็นการกระทำต่อบุคคลต้องห้ามขายดังกล่าวมาข้างต้นนะคะ ผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้นเป็น 2 เท่าเลยละค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ฟัง ข้อห้ามขายให้แก่บุคคลบางประเภท ที่ดิฉันได้กล่าวมาข้างต้น และข้อห้ามจูงใจ ชักนำ ยุยงส่งเสริม ใช้อุบายหลอกลวง ขู่เข็น ใช้อำนาจครอบงำผิดครองธรรม หรือใช้วิธีขืนใจด้วยประการอื่นใด ให้ผู้อื่นบริโภคใบกระท่อมที่ปรุงหรือผสมกับยาเสพติดให้โทษ หรือวัตถุออกฤทธิ์ ยา หรือวัตถุอันตรายต่างๆนั้น จะไม่นำมาใช้บังคับแก่การดำเนินการตามวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เพื่อการรักษาโรค บำบัด หรือบรรเทาอาการเจ็บป่วย ภายใต้การกำกับดูแลของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรม ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ หรือหมอพื้นบ้านตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพการแพทย์แผนไทยค่ะ 2. เพื่อการศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัยที่ดำเนินการโดยหน่วยงานของรัฐ ที่มีหน้าที่ศึกษาวิจัย หรือจัดการเรียนการสอนทางการแพทย์ เภสัชศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์ หรือมีหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ เภสัชกรรม หรือวิทยาศาสตร์ เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ หรือเภสัชกรรม สภากาชาดไทย หรือสถาบันอุดมศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยสถาบันอุดมการศึกษาเอกชน ที่มีหน้าที่ศึกษาวิจัย และจัดการเรียนการสอนทางการแพทย์ หรือเภสัชศาสตร์ ซึ่งปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการที่ดำเนินการเกี่ยวกับจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ของผู้ทำการศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัยนั้น หรือคณะกรรมการที่ดำเนินการเกี่ยวกับจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ ตามที่เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากำหนด ในกรณีที่เป็นการศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัยที่ดำเนินการร่วมกันหลายองค์กร หรือหลายหน่วยงานค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้ทางรายการได้นำเสนอเนื้อหาสาระของพระราชบัญญัติพืชกระท่อม พ.ศ. 2565 มาพอสมควรแล้วนะคะ ซึ่งเวลาของทางรายการก็ใกล้หมดลงแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการกันนะคะ รวมทั้งขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สาลินี ผู้รุ่งเรืองผล หัวหน้าและอาจารย์ที่ปรึกษารายการตราชูคู่ชาวบ้านค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากคุณผู้ฟังกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook รายการที่มีรูปโปรไฟล์สีม่วงกันด้วยนะคะ เพื่อติดตามเนื้อหาสาระทางกฎหมายที่น่าสนใจ ในการค้นหาคำว่าตราชูคู่ชาวบ้าน หรือหากต้องการรับฟังรายการย้อนหลังผ่านช่องทาง YouTube ในการค้นหาโดยใช้ชื่อรายการว่าตราชูคู่ชาวบ้าน ก็ได้อีกช่องทางหนึ่งเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันนะขวัญสายแก้วดี คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ แล้วพบกันกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านได้ใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม เวลา 11:10 น.ถึง 11:35 น.กับประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ